มาพี่น้องมา สิพามาปิ้งกอยพี่น้อง ปิ้งกอยหอมๆเหลืองๆ กอยแห้งแช่น้ำแล้ว แช่ไว้คืนหนึ่งแล้วก็มาปั้น ปั้นแล้วเอามาคั้นใส่กล้วยสุกเด้อพี่น้อง คั้นใส่กล้วยสุกแล้วก็เอามาห่อ มาห่อมาปิ้ง ปิ้งไฟอ่อนๆ ปิ้งไฟแฮงมันสิไหม้ ถ้าปิ้งไฟอ่อนๆเนี่ยมันสิหอม มันสิเหลือง มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ปิ้งกอยเป็นแนวใด เบิ่งอันนี้มันยังบ่กรอบ เดี๋ยวไปปิ้งต่อ ไปปิ้งต่อให้มันกรอบๆพี่น้อง มันแบบนี้มันบ่กรอบ แต่ว่ามันสุกอยู่ มันบ่กรอบ ต้องไปปิ้งต่ออีกจักหน่อย ห่อไว้ไปปิ้งอีกจักหน่อย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพี่น้อง ปิ้งกอยหอมๆ ปิ้งกอยหอมๆ พี่น้อง หอมห่วยๆ เห็ดไข่ปิ้งกอย หาจานนะ Muss Teller haben. Okay, hol mal Teller.
Muss noch ein bisschen, ne? Das Rechte.
Das ist gut hier. Lecker. Hol mal Teller. ได้แล้วพี่น้อง นี่ล่ะ ปิ้งออกมาหน้าตาปิ้งกอยพี่น้อง ให้มันกรอบๆเหลืองๆหอมๆแนวนี่ล่ะ ผู้ใดบ่อยากกินกรอบ ผู้ใดอยากเอาแค่สุกก็ได้ อันนี้ให้มันออกเหลืองๆแนวนี้มันจั่งแซ่บ มันก็มักไผมักมันเนาะ ผู้บ่มักก็ว่าบ่เคยกิน ปิ้งปลาหมึกยักษ์ต่อพี่น้อง ปิ้งปลาหมึกยักษ์ต่อ มาเบิ่งแหน่ละปลาหมึกยักษ์ ปิ้งปลาหมึกยักษ์ ปิ้งพริก มื้อนี้เมนูปิ้งเด้อจ้า ผู้ใดมักอันใดเลือกเอา ปิ้งพริกพร้อม ปิ้งพริกไว้ให้ไอ้สีดา ปิ้งออกแล้วก็สิไปแกะ แกะกาบมันออกแล้วก็สิไปดอง ไปเฮ็ดสลัดให้ลาว ไปใส่สลัด บ่ใส่สลัดก็ลาวก็แกะกินโลด แต่ว่าส่วนมากปิ้งหลายๆจั่งซี้ก็สิเอาไปเฮ็ดแจ่วแหน่ ไปผสมบักพริก บักพริกไทยเฮานำ เพราะว่าพริกนี่มันบ่เผ็ดเนาะ ส่วนมากปิ้งแล้วลาวก็สิกิน อันนี้ปิ้งเห็ดพี่น้อง สิไปตำแจ่ว ตำแจ่วเห็ดเด้อ ปิ้งเห็ดพร้อม มื้อนี้เมนูปิ้งพี่น้อง มีแต่ปิ้งกับปิ้ง ปิ้งแล้วจะเอาเข้าไปกินในบ้านพี่น้อง อันนี้มันแก้วพี่น้อง มันเทศ มันใจแหล่ มันข้าวก่ำ มันสีม่วง ซื้ออยู่ร้านเอเชียมาปิ้ง ปิ้งแล้วแซ่บแซ่บหอมหอมพี่น้อง หวานหวาน มันหวานกะแม่นอยู่ร้านจีน